โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเมตตาใส่พันสลอทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้จะมาอยู่ กับหน้าเกม Moscow Super Land นะทุกคนจากค่าย พี พี นะทุกคนนะเออก็วันนี้กำทุนมาอยู่ สี่พันหกร้อย กับ สิบเอ็ด บาทคนดูนะว่าจะได้กำไรหรือเปล่าคนดูนะดูกันเลยว่าคนดูโอเคก็สำหรับใครที่ก็ไม่เข้าใจ หรือไม่เคยเล่นก็ไปดูตารางเงินจ่ายได้ตารางเงินจ่ายก็ตัวนี้ตีเป็นตัว I ฮะตัว I เนี่ยกดเข้าไปก็ขึ้นมาหน้านี้แล้วว่าตัวไหนตัวตัวแพงสุดคือตัวไหนตัวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ผมก็ดูไม่ค่อยออกไม่ใช่ดูไม่ออกมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยคนดูอ่านไม่เป็นนะคนดู โอเคทุกคนก็ไปที่ bet น้อยๆไปก่อนนะฮะ bet สิบไปก่อนนะฮะแล้วก็ล้างหน้าเกลือไปก่อนยี่สิบบาทวันนี้กำทุนมาอยู่ สี่พันหกร้อย กว่าคนดูนะจะได้กำไรหรือเปล่าคนดูมาดูกันเลยครับเออ อ้าวล้างหน้าเกลือไปก่อนนะคนดู เออผมแนะนำว่าเออถ้าจะเล่นค่าย พี พี นะถ้าถ้าจะเล่นค่าย พี พี ใช่ไหมต้องซื้ออย่างเดียวครับผมซื้อซื้อยิ่งซื้อมันก็ยิ่งดีอ่ะเออของฟรีมันไม่อร่อยนะเค็มปีคนดูนะเออ ของฟรีมันไม่อร่อยต้องซื้อจ้าทุกคน เออ เออยังไง เออยังไงแม่งไม่จ่ายเลยเว้ย มอสโกซูเปอร์เลนนะจ๊ะนะ เกมนี้เพื่อนๆน่าจะรู้รู้จักกันแหละทุกคนนะ สวยโฮ้ยตัวเพลงมาว่ะ โอ้ยยังไงฮะตัวเพลงโอ้ยเอาเรื่องว่ะคนดู ตัวเพลงลงแล้วคนดูนะ แต่ว่าคนน้อยคนดูโอ้โหแม่คุณยี่ห้าคนดูเฮ้ย เฮ้ยยังไงมาไหมฮะคุณยี่ห้ายังไงฮะขอพระเจ้าจ๊อบโอ้โหยังไงดอกนี้บุบัมสัมเบ้เปล่าดาวดาว แตกแม่งเลยกูแตกแม่งเลย คูณยี่สิบถือว่ามานะถือว่ามานะเกมนี้ถือว่ามาเนี่ยผมซื้อดีกว่านะ ผมจะซื้อดีกว่านะเอออย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยซื้อเลยดีกว่าจ้ะอย่ารอช้า เออเดี๋ยวไม่ไม่มีโอกาสดูอย่ารอช้าเดี๋ยวไม่มีโอกาสจ้ะ เห็นไหม แต่ว่ารู้สึกว่าฟรีไม่มันเข้ายากเหมือนกันนะคนดูนะ scatter สี่ตัวสินค้าฟรีนะทุกคน สวย โอเคยังเหลืออยู่ไม้เดียวครับผม มาซื้อเลยดีกว่าดอกนี้ ไม่จ่ายเอาซื้อเลยดีกว่า หนึ่งพัน บาทคนดูนะเท่ากับ หนึ่งพัน บาทได้ จะได้กำไรเท่าไหร่คนดูมาดูกันดีกว่าคนดู scatter สี่ตัวสี่ตัวสินค้าฟรีจ้ะ มา โอเคทุกคน <coughs> คูณยี่สิบเลยวะเปิดมาเฮ้ย รอบนี้โอ้โหคนน้อยว่ะ เฮ้ยไม่จ่ายเลยเว้ย คูณสามสิบครับโอ้ย เฮ้ยเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยมันไม่จ่ายสักบาทเลยวะ เป็นไปได้หรอเป็นไปได้หรอเป็นไปได้หรอยังไงฮะมันไม่จ่ายเลยเว้ย สวย สวย ดาวดาวสวยครับสวยอยู่สวยอยู่เออ ดาวมาต่อดาวมาต่ออะไรมาต่ออะไรมาต่อดาวสวยเต็มจอแน่ดาวดาว ดาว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  คุณสิบเข้ามาดีครับ คุณสิบเข้ามาดีครับได้มาอยู่หนึ่งร้อยเป็นห้าบาทเย็ดขี้ ยังมีโอกาสไหมฮะยังมีโอกาสไหมฮะ โอ้โหไม่จ่ายว่ะคนดูเฮ้ยเฮ้ย มันใช่เหรอ มันใช่เหรอครับ เดี๋ยวเราไปที่บิดเอ่อ บิดพันห้าดีกว่านะคนดูนะมาพันห้าว่าไงครับ ซื้อเลยดีกว่าจ้ะ พันห้าว่าไงครับอ่าสวย ฟรีไม่นี่อันนี้ไม่ค่าฟรีเองนะผมซื้อนะคนดู ซื้อฟรีครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและอย่างนี้ได้มีกำลังใจทุกคนนะสวยคุณก้าวไปแล้วคนดู คุณเท่าไหร่มาต่อคุณโอ้โหคุณมาต่อไหมมาต่อคุณโอ้โหไม่มา ไม่มาต่อคุณดูคุณสิบสองไปดีครับ สวย โอ้โหกว่าจะมานะคนดู กว่าจะมา เอ้ยยังไงไอ้สวยดาว ดาวไม่ต่อสวยคุณห้าหุย เอาเรื่องคุณดูเอาเรื่องกับเพื่อนแตกครับ คุณเท่าไหร่คุณสิบเจ็ดเข้าไป ถือว่าน้อยอยู่น้อยอยู่ โอเคฮะยังเหลืออยู่สองไม้จ้ะ ยังเหลืออยู่ไม้เดียวดอกนี้ต้องได้แล้วเออสวย เออสวย ต่อขอขอขอตัวคุณหน่อยโอ้โหคุณไม่ลงว่ะ ดอกสุดท้ายพายุ โอ้โหไม่ไม่ลงว่ะคุณดูเฮ้ยวันนี้เป็นไรวะมีแต่เกลือเกลือครับผม วันนี้มีแต่เกลือจ้าทุกคนอ่ะ เดี๋ยวไปที่เบ็ดหนึ่งพันบาทอีกครั้งทุกคนนะ ก็จะมาเนาะ ก็จะมาจนแก่กันดู ก็จะมารอจนแก่นะจ๊ะทุกคน อ่ะไปก่อนทุกคน ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนเปิดไม้นะทุกคน <coughs> เปิดมายังไงฮะ เปิดมายังไงฮะ ดอกนี้โอ้โหไม่มาว่ะ ดอกนี้สวยดีครับโอ้ย เฮ้ย ใช่เหรอ โหคิดว่ามาซะเยอะแล้วคนดู มาคิดว่ามาซะเยอะแล้วแต่ว่ามันไม่ลงว่ะ อุ้ยคุณไม่ลงเลยเว้ย คุณลงบ้างเถอะตัวคุณอ่ะคุณจะลงให้ผมบ้างเถอะ คุณอู้คุณห้าเหรอคุณแปะมาดิคุณแปะมาดิ มันไม่ลงว่ะคุณมันลงยากเหลือเกินว่ะดู อ่ะ ต่อฮะต่อต่อ ไปต่อ คุณสามสิบ เสียอารมณ์เลยคนดู มันเสียอารมณ์คนดู อ่าสวย คุณเท่าไหร่คุณเต็มจอไหมอ่ะ คุณจะเต็มจอโอ้โหยังไงคุณสิบสองเข้าไปเท่าไหร่วะ ดอกนี้นายหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทเยส น้อยจัดเลยคนดู โอ้โหอะไรมันเจอกระเรืออย่างนี้คนดู ไม่ไหวจริงนะคนดูถ้าอย่างนี้ไม่ไม่ไหวนะคนดู อ่ะ bet ห้าไปก่อนคนดู หมดแล้วอ่ะ bet ห้าไปก่อนคนดู ล้างหน้าเกลือไปก่อนนะสิบอ่าใส่สามสิบไปเลยแล้วก็ auto ไปทุกคน <coughs> ไหลนอดีกว่าไหลนอดีกว่านะคนดู ไหลนอเผื่อจะมาอาจจะอาจจะมาก็ได้อาจจะมาก็ได้คนดูนะเออ สวย ผมบอกเลยไหลนอดีกว่า ไหลนอดีกว่าบอกเลยไหลนอดีกว่าคนดู scatter สามตัวแล้วอ่ะอุ้ย สวย คูณสี่ไหม คูณสี่หรือเปล่าไม่ลงว่ะ ไอ้คูณสี่สวยคูณสี่ลงมาแล้วครับ สวยคูณหกเข้าไป เฮ้ยยังไงลงต่อสวย โอเค ได้มาอยู่หกสิบบาทจ้ะ ยาวๆครับไหลมายาวๆทุกคน ไหลเรื่อยๆจ้ะ ไหลจนมาครับผมเอ้ยตัวแพงมาครับ ตัวแพงมาคูณห้าสิบไม่ลงว่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหตายครับ ตังค์ไม่จ่ายเลยเว้ย ตังค์ไม่จ่ายเลยเว้ยยังไง โอ้โหสวย สวยตัวคุณโอ้โหคุณไม่ลงว่ะ ตัวเพลงมาเยอะแต่ตังค์คุณไม่ลงว่ะคุณด้วย ยาวๆไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะคนเรามันต้องมีโอกาสอยู่แล้วคนดูนะเออรอบนี้ไม่มารอบหน้าต้องมาคนดูสวย โอ้โหคุณสิบเข้าไป เท่าไหร่วะ ไหนเก้าสิบห้าบาทคนดูอุ้ยเกินไป เบ็ดน้อยมากคนดูนะเอ้ยแตกน้อยมากคนดู สวย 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 ลงต่อสวย ลงต่อ สวย ลงต่อครับสวยคนดู scatter ลงได้แล้ว scatter โอ้ไม่ลงว่ะ โอเค มาซื้อเลยดีกว่าห้าร้อยบาทคนดูนะ ขาดทุนยับแน่คนดูนะเออขาดทุนยับแน่คนดู ตอนนี้มีตังค์อยู่แค่สองพันบาทคนดูนะเออ เปิดมาสวย สวย เออยังไงต่อโอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องแตกแน่คนดูผมว่านะ ผมว่านะเอาเรื่องกระเบื้องโอ้โห คุณสิบสามเข้าไปดีครับไม้แร่นะจ๊ะรู้อย่างงี้ผมก็เล่นเบ็ดน้อยๆไปดีคนดู ก็ไม่บอกเอ้ย โอ้โหสวยไปดิครับมาต่อดูไม้สองยังไงสวยดาวไม่มาหรอดาวอ่ะดาวมาที่จริงอะดาวมาได้แล้วเมื่อกี้ โอเค ตัวนี้โอ้โห มันไม่ค่อยได้จ่ายนะคนดูช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เป็นอะไรก็ไม่รู้คนดูคนสามสิบสวายเฮ้ยยังมีโอกาสไหมคนสามสิบโอ้ยไม่มาว่ะ เสียลมไหมอย่างเงี้ย เสียลมมากคนดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มจอคนดูเต็มจอแน่ๆเลยคนดูสวย เต็มจอโอ้ยไม่เต็มจอว่ะ เท่าไหร่ ซูเปอร์เวนได้มาอยู่สองร้อยเป็นเออสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทคนดู ดอกสุดท้ายคอพายุไหนฮะคอพายุพายุ มันไม่ลงว่ะดู โอเคมันไม่จ่ายใช่ไหม มันไม่จ่ายใช่ไหมไปเป็นหนึ่งพันไปเลยเอาไป หนึ่งพันไปเลยทุกคนนะ เป็นหนึ่งพันไปเลยทุกคนยังเหลืออยู่เก้าร้อยบาทคนดูนะเออ อย่าบอกว่าเกลืออีกนะคนดู อย่าบอกว่าเกลืออีกนะคนดู สวยโอ้โหดอกนี้ยังไงต่อเฮ้ย คูณเก้าครับ คูณเก้าครับสวย เปิดมาก็คูณเก้าแล้วครับผมแต่ดีนะว่าเกมนี้มันจะเก็บตัวคุณให้คนนะ มันจะเก็บตัวคนให้เราเอาดู สวย สวย โอเคฮะสวยอยู่ ตัวคุณล่ะ คุณมาได้เร็ววะนะ คุณมาได้เร็วคุณไม่ไม่ลงว่ะเออ สวย สวย โอเคฮะคุณคุณขอตัวคุณมาสักรอบหนึ่ง ขอตัวคุณมาสักรอบหนึ่งโอ้ยคุณสองเองเหรอวะ น้อยจัดเลยจ้าคนดู จะร้องไห้แล้วนะสวย โอ้โหสวยครับ โอ้โหมันไม่ลงต่อนะที่จริงมันต้องลงต่อนะ ที่จริงมันต้องลงต่อนะจ้าทุกคนแต่มันไม่ลงต่อดูดอกสุดท้ายพายุโอเคโอเค ตัวนี้ลงยากเหลือเกิน สวย scatter ลงให้ผมเปล่าครับผม scatter ลงให้ผมเปล่าครับผม scatter โอ้โหลงมาเถอะลงมาเถอะ คุณยี่แปดครับ โอ้ยดีนะเอาคืนมาดีนะที่เอาคืนมา ไม่งั้นผมเละแน่คนดู ไม่งั้นผมเละแน่คนดูโอ้โหดีนะเอาคืนมาอยู่หนึ่งพันกับสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทคนดูโอ้โหดอกสุดท้ายพายุเลยครับ ดอกสุดท้ายพายุเลยครับโอเคมาไล่ bet ดีกว่าคนดูพันสองว่างไงฮะ ไปซื้อเลยดีกว่า ซื้อเลยดีกว่าพันสองครับ อ่า อ่าว่าไงฮะทุกคนพันสองว่าไงครับทุกคน สิบสองหมุนไปคนดู อ่ะต่อสวย สวยครับผม คุณสองแต่ว่าน้อยอยู่แต่ว่าคุณยังน้อยอยู่นะฮะคุณเยอะๆคุณเจ็ดล่ะมาไหม โอ้ยไม่ลงเอ้ย มันไม่ลงนะลงยากนะเกมเนี้ยช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ช่วงเนี้ย ไอช่วงนี้ผมเมอเมินไม่ขึ้นหรือยังไง คุณสวย คุณสองมาดิมาต่อโอ้ยคุณแปะเองเหรอวะ ไม่เป็นไรยังเหลืออยู่เจ็ดไหมนะจ้าทุกคน สวย โอ้ยสวยฮะ โอ้โหสวยคุณสวยคุณสวยฮะมันจะเก็บตัวคุณให้ผมด้วยคนดูนะเกมเนี้ย ใส่กันทั้งสองตัวโอ้โห เท่าไหร่ไม่กาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทคนดูถือว่าเยอะนะเยอะไหมเยอะอยู่นะ โอเคฮะสวย สวย คุณสาม คุณสามขอสอยหน่อยขอสอยหน่อยครับขอจบสอยนะฮะคุณสาม ทำไมไม่ลงตัวคุณว่ากูว่าแล้วไม่น่าจะอุ้ยสวย ดอกนี้แหละคนดูที่ผมต้องการ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันเก็บตัวคนอยู่แล้วคนดูนะมันจะเก็บตัวคนอยู่แล้วอะ ขอให้ได้รอบหนึ่งครับผม ขอให้ได้รอบหนึ่ง คุณยี่ห้าเยเค เฮ้ย เกินไปนะเกินไปเปล่าโอ้ยคุณยี่ห้ามาแล้วอ่ะสวยดิครับ คุณยี่ห้ามาแล้วคนดูฟรีจะเพิ่มไหมโอ้ยคุณห้าสิบสี่เข้ามาดิครับ ดอกนี้เท่าไหร่วะสี่พันแปดร้อยหกสิบบาท โอ้โหดอกสุดท้ายพายุหน่อยฮะ ขอพายุหน่อยฮะดอกสุดท้ายขอพายุพายุพายุโอ้โหไม่ลงครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะได้กำไรเยอะแล้วว่าไม่เป็นไรคนดูโอ้ยเอาเรื่องคนดู มาก็ได้กำไรเยอะมากคนดูนะโอเคทุกคน ก็ผมจะ เอ่อเดี๋ยวผมจะไปที่บิดห้าไปก่อนนะลองซื้ออีกรอบหนึ่งคนดู เออเผื่อจะมาก็ได้คนดูนะเผื่อจะมาก็ได้นะ ไปดีกว่าคนดูนะเออ สวย เอ้ยนี่ครับขนาดค่าฟรีนะคนดู ขนาดค่าฟรีดาวก็มาว่ะสองบาทเหรอไม่เป็นไร ได้แล้วก็เก็บเก็บหมดทุกคนนะเออได้แล้วก็เก็บหมดแหละคนดู สวย คูณสิบห้ามาไหมอ่ะ ตัวคูณสิบห้ามาไหมอ่ะคุณดู โอ้โหโอ้โหเกินไปยี่สิบบาทเองเหรอวะ คูณสามสิบสวยแต่ว่ามาผิดช่องแล้วนะ โอ้ยสวย คูณสามสิบ โอ้โหไม่ลงว่ะ ดาว โอ้โหไม่ลงไหม ไม่ลงไหมคุณสี่โอ้โห คุณคุณ ฝั่งนี้มันเต็มช่องแล้วแต่ไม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 ่จ่ายคนดูเอ้ย ไม่น่าแล้วผมมานะ ใช่แล้วไม่น่าจะมาดู โอเคสวย เออดอกนี้แหละที่ต้องการ ที่ต้องการดอกนี้แหละครับ คูณสิบสามไปดีครับ ก็ไม่ไม่มานะคนดู ขนาดเต็มจอนะคนดู คูณสามสิบโอ้โหดอกสุดท้ายขอพายุหน่อยฮะสอยพายุหน่อยจ้า ไม่ลงไม่เป็นไร ก็ได้กำไรหนึ่งเอ่อเท่าไหร่วะได้กำไรประมาณสักสองพันกว่าดูนะ โอเคทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่อีกครั้งทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม